เออกิ้งก่า รอฟังธรรมะวันนี้ วิทยุหมดถ่านแล้วลูกเอ้ย อดฟังธรรมะเลยวันนี้ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ค่อยฟัง วันนี้วิทยุมันหมดถ่านไปละ ฟังแต่ข่าวไปมาก เลยอดฟังธรรมะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้รับปากละ พรุ่งนี้จะให้ฟังธรรมะนะ วันนี้อดก่อน สวดมนต์เองเด้อ อยู่กับตนเอง อยู่ในสมาธิ สร้างกุศลเอง ไม่กินแมลงนะ กินเจ อย่าไปรักรังควานชีวิต ก็ได้บุญละ จะได้เกิดภพหน้าเป็นเทวดา เป็นพรหม เป็นเทพไปนู่น จะได้ไม่เป็นกิ้งก่าอย่างชาตินี้เด้อ กินเจ กินแมลงที่ตายแล้วก็ได้นะ อย่าไปรังควานสัตว์อื่น อยู่แบบสมถะ อยู่กับตัวเอง ก็เป็นการสร้างบุญกุศลเด้อ พรุ่งนี้ค่อยฟังธรรมะ วันนี้วิทยุมันหมดถ่านละ เข้าใจนะ